ตรงนี้น้ำใสเลยไต
น้ำไม่คุณหรอก
เออ
นี่เดี๋ยวลองไปตีเกาะเคดูมั้งดิ
เกาะใคร
ตามเกาะเคอ่ะ
ไอ้เคอีกแล้ว
โอ้ยเรายังไม่เคยไปเลย
อยู่ตรงไหนก็จะนี่
เกาะตรงเนี้ย
ก็ไม่เคยไปเลยเนี่ย
ลองไปถึงก็จะพาเราไปตีดู
เอา
ทางบ้านหายาก
ไซส์ใหญ่นะ
เกาะตัวใหญ่แล้ว
<laughs>
แต่ว่า ทางบ้านเรามันหาตัวยากน้องตรงเนี้ย หายากจริง
ไอ้เคยังไม่เคยไปเลยนะไอ้เคเนี่ย
ไม่เคยไปตีมันเดี๋ยวลองไปเกาะไอ้เคทางหน้ายีบมั่งลองไปเวียนทาง
หน้าสัตหีบเหรอ
ไปทางสัตหีบ เพราะว่าเกาะมันเยอะ แต่อย่างหนึ่งเราไม่ได้ไปไม่เคยไปตีไง ตอนนี้มันหายากมาก
เอา
ไปลอง
มีเหยื่อปลาไหม
นี่
เอารองเท้าไหมเนี่ย
นะเอามาด้วยไอ้ของเราไม่ต้องอ่ะ
ไม่เอา
เอาไปถุง
ลงเลยเหรอ
ลงเลย ดูหนังอยู่กำลังดูแต่เมื่อคืนเรื่องหนังจีนเรื่องนี้
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร อะไรในหนังจีนกำลังภายในอ่ะ
นักเตะเซเรมยี่เหรอ
ดูโอ้มันมี25 26ตอนนู่น ดูแต่เมื่อคืน
<laughs>
เพิ่งจบตอนเมื่อกี้ตอนสุดท้ายอ่ะ เราดูหนังจีนหนังกำลังภายใน
โอ้โห เดี๋ยววันนี้เอาลำนี้ไปตกเลยก็ได้มั้ง
ไป
<laughs> อ้าว ไหนลำไหนไต่เรือ ท้ายจมมานะ ท้ายจมมาเหรอ
นั่นแหละ
มันท้ายไม่ต้องต่ำอ่ะ
เรือท้ายมันเตี้ยบอกผมมันหนักเครื่อง เรือเครื่องมันใหญ่ไง เรือมันตามน้ำเลยเนี่ย ผมเตี้ยเจ้าของเขาคุณชายแฟน
อ๋อ
ซื้อลำนั้นมาใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผม ว่างๆนะครับไต๋เติ๊ดโทรไปหาอีกแล้ว
หลอกเรือไปฆ่า
หลอกผมไปฆ่ากันมั้งเนี่ยบอกว่าลมเบาคลื่นเบานะครับผม ยิงตรงมาเลยครับวันนี้ กำลังว่างๆอยู่ด้วยครับ แต่วันนี้พาเข้าหมายไหนนะ
เกาะเคครับ
เกาะไอ้เข้เหรอ โอ้โหเกาะไอ้เข้ครั้งแรกเลยนะเนี่ยตั้งแต่มาแสมสารเนี่ย
เอาบักอึไว้เคกันนะครับ
<laughs> เดี๋ยว วันนี้ไต่บอกจะพาไปเกาะไอ้เข้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมยังไม่เห็นเลยเกาะไอ้เข้เป็นยังไง เห็นบอกว่าอยู่แถวหน้าสัตหีบใช่ไหม ต้องไปสัตหีบไปเลยเนี่ย นี่เราอยู่แสมสารไปสัตหีบครับตอนนี้ไต่พาเราเอาไปขึ้นเรือก่อนเรือไต่ลำใหม่เอาแล้วลำเก่าอยู่ไหนไต่
ลำเก่าอยู่ใต้มหาสมุทรแล้วครับ
ตรงนั้นน่ะเหรอ มองเห็นไหม ขากลับมองเห็นไหม
จมทิ้งแล้ว
โอ้โห อยากจะมาดูลำเก่านะวันนี้โอ้โหคุณผู้ชม ลืมถ่ายเลยไม่ได้เห็นเลยนะครับเดี๋ยวดำน้ำลงไปดูดีกว่าเดี๋ยวพากลับก่อน เดี๋ยวพาไปดูลำเก่า
โอ้ยยา หมดชื่อไปแล้ว
สิ้นชื่อแล้วโรฮิงญานะ ได้เวลาหลับไหล <laughs> อันนี้เรือลำนี้ตั้งชื่อว่าอะไร
ฮะ
มีชื่อยังเรือลำนี้
โอ้ ประมงพื้นบ้านก็เป็นแค่เรือโรฮิงญา
อ๋อ
โรฮิงญาจมทิ้งไปแล้ว
ครับผมแต่สำหรับไต๋เติ๊ดนะครับแต่ก่อนจะเป็นเรือโรฮิงญาครับเรือในตำนานนะครับ ปัจจุบันนี้ได้หลับไหลลงสู่ใต้ท้องทะเลลึกแล้วนะครับผม <laughs> แต่ก็ไปถอยเรือลำใหม่มานะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราใกล้ๆเดี๋ยวไปดูเรือลำใหม่กันนะครับ ท้ายน่าจะจมท้ายจมท้ายไม่จมนะไหนท้าย ปลอดภัยนะ
ท้ายโอ้โห
<laughs> โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไต่พายก่อนแรงดีครับผมช่วงนี้ <laughs> รู้สึกวันนี้เหมือนคลื่นจะนิ่งๆเลยนะครับ ผมว่าน่าจะนิ่งเนี่ยวันนี้นะครับทะเลเนี่ยจะเรียบดีจังเลยนะครับคุณผู้ชม
ดีครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับไต่รับงานครับ ลูกค้าโทรมาครับ
คุณจะหับวันที่เท่าไหร่ครับ
รับงานครับผม
ขอโทษครับคุณจะหับวันที่เท่าไหร่ ฮะ
โอเคครับผม
12
ใกล้ถึงเรือแล้ว
ต้องรถ12โลไปเลยครับ ว่างเลยครับ กลางคืนผมมีคิวอยู่12แต่กลางวันนะว่าง กลางวันมีคิว ซ้อมมาตกกลางวันนะผมแนะนำอย่างซ้อมมาตกกลางวันนะดีแล้วกลางคืนมันไม่ยากไง กลางวันนะมันคล่องไปเยอะ ตกปลาตีหมึกได้แต่ว่าตกกลางคืนมันจะยากหน่อย ครับครับวันที่12น้องชื่ออะไร อ๋อเดี๋ยว ยังไม่ต้องเดี๋ยวโอนไป เดี๋ยวกระจายครับผม
เฮ้ยปู มีปูด้วย
โอ้ผมเอาตรงเรือดิโอ้โหตายเลยเรือแล้ว
อ่ะ ทำไมผมจะทาย <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมเรือลำใหม่ของท่านเติ๊ดนะครับผม ท่านเติ๊ดแห่งเกาะแสมสารวันนี้ไม่พาเมียมาด้วยเหรอ พาเมียมาบ้างวันนี้
วันนี้ไม่ได้พกเมียมาครับ
<laughs> นี่ไม่พกเมีย นี่นะครับคุณผู้ชมเรือนั้นจะกว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น่าจะแรงกว่าด้วยนะ วิ่งเฉยเลยนะแต่ท่ออย่างดังไงผมได้ยินอ่ะวันนั้นอ่ะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ระดับน้ำน่าจะลงไต่จอดเรือตรงนี้ปกติลูกค้าต้องพายมาอย่างงี้ไหมไต่
ไม่หรอกนี่มันก็เข้าสะพานได้แต่นอนดูหนังอยู่
อ๋อ กำลังนอนหลับอยู่นะโทรตามเลยนะ
ดูหนังอยู่
โอเคคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวขึ้นเรือก่อนครับ
ภาพยนตร์
เอ้ยถังนี้ถังเดิมไหมเนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
อ๋อฮะ
เปลี่ยนมานั้นทิ้งอ่ะลองขึ้น
ขึ้นก่อนนะครับคุณ งั้นอันอ้าทิ้งไปแล้วนะ
ทิ้งเลย
โอ้ดูแข็งก็เดิมไม่ได้นะ
กำลังมันก็พอๆกันแต่มันยาวกว่าเก่าเยอะ
มา
มีคัน
ผูกนะ
มีคัน
อ้าวเอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันไม่ใช่เรือโรฮิงญาแล้วนะครับจะเป็นเรือใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวลง10 คนได้มั้งไหนเนี่ย <laughs> ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่นะครับ เรือใหญ่เลยลำนี้นะครับผม น่าจะแข็งนะครับคุณผู้ชม กว้างขวางทีเดียวครับกว้างกว่าลำเดิมเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีเป็นถังน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ เอาละเดี๋ยวผมลุยเดี่ยวคนเดียวเลยวันนี้นะครับผม ลุยสู่เกาะ ไอ้เข้ครับวันนี้นะครับไต๋เติ๊ดพาลุยเกาะไอ้เข้นะครับผมอยากไม่เคยได้ไปเลยครับปกติไต่ไม่ได้พาไปนะครับเกาะไอ้เข้ อ่ะ โอเคคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศบนเรือนะครับผม วันนี้ลุยคนเดียวนะครับเดี๋ยวไต่กำลัง <laughs> เอาเรืออันนี้ เอาเรือลำเล็กเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่ายน่าจะว่ายน้ำขึ้นมาเรือใหญ่นะครับ
ชมบอกวันนี้เราจะพาตากล้องไปให้เข้กิน
<laughs> ดูน่าจะกินน้ำมันนะเนี่ย
นี่แหละ
โดดมาเลยดิ
เรามาเราไม่ไหวแล้วพายไม่ถึงเนี่ย
<laughs>
ไปเนี่ยชุดเปียกเอง
โอ้โหตรงนี้เดินยากเลยเดินไปยากเลย
ไม่ ท้ายท่านผู้ชมดู
<laughs>
ที่ขี้เนี้ย
นี่ครับคุณผู้ชม โอเคแล้วผมเดินไปข้างหลังได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูการสตาร์ทเรืออะไรไง ไปเดี๋ยวเราไปดูไต่สตาร์ทเรือแป๊บนึงนะให้ผมสตาร์ท นะครับโอ้โหลำใหม่ข้างหลังมันจะเตี้ยๆหน่อยนะครับแต่ก็ดีนะครับ ไว้ตกง่ายหน่อยครับ ข้างในห้องเครื่องก็เป็นรูเหมือนเดิมใช่ไหมไต่ เป็นรูถ้ำเข้าไปเหมือนเดิมนะ <laughs> หลบฝนหลบอะไรได้เลยนะ
ลำนี้นอนได้เรามาไม่มีกระดานนอน
อ๋อ ครับแล้วสตาร์ทยังไงไต่เหมือนเดิมไหมสตาร์ทเนี่ย
เหมือนเดิม
หมุนเหมือนเดิมนะ
ใช้กำลังจริงๆเขาใช้สตาร์ทก็ได้เนี่ยแต่ต้องไปต่อเอา
อ๋อ
เครื่อง
ไปต่อเอาอีก ไม่เป็นไรไต่บอกแรงยังเยอะครับ
กำลังเหลือเฟือ
แรงยังหนุ่มอยู่
กิน
สตาร์ทเหมือนเดิม
นมมาเยอะ
<laughs>
แรงเหลือเฟือ
เครื่องใหม่ดูไหมใหม่ไหมไต่หรือว่ายังไง
เครื่องโอ้เขาใช้มานานแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยเวลาไม่จับต้องมาหมุนเมอเล่เนี่ย
อ๋อ
บางทีมันก็จับตัวปั่นเนี่ย
เอาเหรอ หมุนให้มันติดนะเหรอ
หมุนให้เครื่องมันจับ
ให้มันจับกันนะเหรอ
มันเหมือนว่าใช้มานานเขาบอกว่าเครื่องอย่างนี้เป็นเหมือนกันหลายตัวถ้าใช้นานๆ
อ๋อไม่เอาเครื่องตัดหญ้ามาใส่อะ
โอ้โห ใจเนี่ย
มันต้องใช้ไดสตาร์ทมั้งอย่างเงี้ยถึงจะง่ายนะ กุญแจสวิตช์หมุนเลยอะปึ๊กเลยอะ
ใช่ส่วนมาก คนที่เขาไม่มีแรงแล้วเขาจะใช้ได้สตาร์ท
อ่ะเดี๋ยวดูแรงไตเลยอ่ะ
ต้องบำรุง สายกินนมมาเยอะ
เหมือนเดิมไหม แล้วไอ้คันเก่าเนี่ยหมุนกำลังหมุนเนี่ยมันหนักกว่าลำนี้ไหมหรือเหมือนกัน
โอ้โหลำนั้นควงมือเดียวลำนี้ต้องควงสองมือ
โอ้โหเครื่องใหญ่ดิ
เครื่องใหญ่
อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชม เรือกว้างทีเดียวครับ กว้างเลยนะผมดูไกลๆเหมือนจะเล็กๆนะครับนี่มาดูของจริงกว้างเลย <laughs> นี่เป็นไง บับปับบับ
หมดแรงบอกคนตาย
หมดแรง หมดแรงไหมอ่ะ โอ้โหควันขโมงเลย
โอ้มีเครื่องเงี้ยแหละ
โอ้โห
มีเครื่องควันเยอะๆเงี้ยแหละ
อย่างนี้ต้องดับติดบ่อยๆไม่ได้เนี่ยหมดแรงก่อนเนี่ยเนาะ
ต้องชะลอไว้ไง
อ่ะคุณผู้ชมไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายข้างหน้าเลยไปเจอกันที่หมายเกาะไอ้เข้เลยครับคุณผู้ชมผมยังไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูสมอตัวสมอเลย
ฮะสมออะไร ไหนสมอเป็นไง
มีสมอตัวเดิมลำเก่า สมอก็เบิ่ม
อ๋อ
<laughs> แต่สีงามลึกนี่แทบไม่อยากทิ้งอ่ะ
แล้ว อ๋อแล้วห้องขังเป็นมีไหม ไม่
มีแต่เขาปิดคุมยายแก้วไปแล้ว
แต่ไม่ได้ทำไว้ อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวจะทำในปั๊มลำเวียนแล้ว
มีห้องขังเป็นครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะครับคุณผู้ชม
ปิดไว้
ก็ เป็นการฟิตเหมือนเดิมเลยเนาะ ตกได้ก็ฟิตน้ำแข็งเหมือนเดิม แรงเยอะจริงนะ
มีกระช้างมีกระช้าง
ถ้าผมตกได้ไว้ไหนอะ
นะ
ถ้าผมตกได้ หรือใส่เหมือนเดิมแหละ
ใส่ตะแกรงไว้เหมือน
นี่ครับผม
เดี๋ยวเราจะทำลำเวียนแล้วเพราะว่าจะตกปลาขาย
อ๋อ
ปลาแก้ว
และ อ๋อเหรอ
ไปทำลำเวียน
นกแก้วมันไออนุรักษ์เนี่ยเหรอ
ใช่มีคนมาช่วย
มันไม่โดนจับเหรอ
เอาซื้อเราก็ตกอ่ะ
แล้วตัดผมเมื่อไหร่เนี่ย
3-4 วันแล้ว
<laughs> ผมตอนแรกมาคิดว่าทหารนะครับผม
อย่างเราเหมือนเดิม
<laughs> คิดว่าทหารเรือนะครับคุณผู้ชมมาตอนแรกเห็นโอ้โหใช่ไต่ปะวะนึกอยู่ในใจ <laughs> ใช่นะครับผมโอเคไต่ลุยนะ ไป ดูอย่างทางนี้ดิมีอะไร โอเค โอ้ย ไปคุณผู้ชมลุย เดี๋ยวเราลุยเกาะไอ้เข้กันวันนี้นะครับผมลุย ก็สำหรับเกาะไอ้เข้นะครับ ก็อยู่ เห็นกันแหละครับฝั่งนี้น่าจะเป็นไอ้ฝั่งสัตหีบนะครับคุณผู้ชมถ้าเราเลยเวิร์กนี้ไปก็จะเป็นอ่าวดงตาลสัตหีบอะไรแถวนู้นนะครับเนี่ยอันนี้คือเกาะไอ้เข้ครับ ซึ่งตรงนี้คือเกาะขามนะครับ อันนี้คือเกาะแสมสารนะครับ มันก็จะอยู่ในละแวกเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า เรามองเนี่ยอาจจะใกล้แต่ว่าพอเราขับเรือไปจริงมันไกล แต่ตอนนี้เรือเราเร็วแล้วครับ ผมเราสามารถไปได้นะครับ ไปได้ไม่เสียเวลามากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองให้ไต่พาไปตีตรงนี้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้ไต่พาไปตีตรงเกาะไอ้เข้ดูก่อนเดี๋ยวว่าจะมีตัวไหมคือเป็นครั้งแรกเลยกับเกาะไอ้เข้นะครับผมไม่รู้หมายเลยนะเดี๋ยวให้ไต่พาไป วันนี้คลื่นทะเลเงียบครับผมคุณผู้ชมคลื่นเบาๆนะครับแบบเบาๆเลยนะวันนี้นะครับผม น่าจะมันนะครับวันนี้น่าจะมันนะครับคุณผู้ชมครับโอเค ไปเดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้คือมุมนอกเลยนะครับอันนู้นเกาะแสมสารอันนู้นเกาะขามนะครับคุณผู้ชมครับ ไอ้ร่องนู้นคือจุดที่เราวิ่งมานะครับโหมุมนี้ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม มุมสวยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งดูตัวหมึกนะครับผมตัวหมึกยังไม่ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อปลาเยอะนะครับ นี่ปลาอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ปลา คุณผู้ชมครับ ตีอยู่10 นาทีนะครับผมเกาะไอ้เข้นะครับ สงสัยเข้กินหมดแล้วครับไม่มีตัวเลยนะครับมีแต่ปลาครับคุณผู้ชมพวกชลมฉลามเต็มเลยคุณผู้ชมครับ นี่ครับกัดขาดเลยครับ เห็นไหม ฉลามลองผมขาดเลย โอเคครับผม ลาแล้วทุกคนเกาะงูนะครับ <laughs> ไม่มีตัวเลยนะครับคุณผู้ชมเกาะงู ไล่ตีรอบเกาะเลยนะครับไม่มีตัวเลยนะครับนี่ก็เสียเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณ20 นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราไปเกาะขามดีกว่าเอาตัวก่อนนะครับไหนๆก็ นี่ก็บ่ายแล้วนะครับเพราะว่าผมลงเรือก็เที่ยงกว่านะครับผม วันนี้มาตกครึ่งวันนะครับคุณผู้ชมมาเทครึ่งวัน ก็เดี๋ยวเราไปเกาะขามดีกว่าหมายคุ้นเคยหน่อยครับ โอเคไป ละ นี่คุณผู้ชม นี่มีนะครับที่นี่มีนะครับคุณผู้ชม อุสลาดนะครับผมโหสวยสวย โหไซส์นี้เท่าไหร่ไตกิโล
4 ขีด
4 ขีดนะ สวยสวยครับ
รีบกดมันจะรีบโต
โหไต กดยากว่ะ นะครับไป ขออนุญาต
โอ้ กดปลาเลย
ไม่หลุดนะ สวยครับผมกุศลาดนะครับเหยื่อสด <laughs> เดี๋ยวผมเอาบ้างป้า สวยครับคุณผู้ชม อุ้ยหมึกหมึกหมึก หมึกหมาหมึกหมาโอ้โหหมึกหมาครับคุณผู้ชมครับ หมึกก็มานะครับกุศลาดก็มา ใหญ่อยู่นะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้หลุดไปทิ้งแล้วครับ วิ่งมาจับเลย นี่ไงไตสวยอยู่นะ
นี่จะได้
เอ๊นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> หมึกของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนนะครับนี่ครับ ตกหมึกชิวๆนะครับผมตกหมึกชิวๆแสมสารนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ อู่ข้าวอู่น้ำตรงเนี้ย โอเคครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทดสอบคันน้ำแข็งกันนะครับอันนี้ตกปลาเป็นเหยื่อสดนะครับ เหยื่อลูกเหยื่อปลาจะเป็นปลาเกยใช่ไหมไต
ใช่ครับปลากระตัก
ปลากระตักเหรอ เรียกปลากระตักนะ
เก๋ครับปลาเก๋
ใช้คันน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่เพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราหย่อนข้างเรือ เกี่ยวไอ้กุดมาแล้วหนึ่งตัว ไต่จัดไอ้กุดมาหนึ่งตัวนะครับสุดยอด หย่อนจมปุ๊บแล้วก็รอ
เก่งคอไว้รอ
เก่งข้อรอกัน
โอ้โห นี่ขาดตกปลามาจิ้มฟันครับเนี่ย
ต่อยังไม่รู้
ก็มือจับสาย
ไม่
ว่าเขาให้ ตอด
ชาวประมงพื้นบ้านไง
ว่าเขาให้
โดนไหม เก๋าเหรอ
เหลือผี
เก๋าดิเนี่ย
ไอ้ตอดโอ้โห
นี่สองเลย
สาม.com
นี่ครับคุณผู้ชม ไต่เล่นปลานะครับนี่
ตกให้บักเขือขี้ดูครับ
อันนี้กรอบป๊อตเหรอเนี่ยเอาไปทำอะไรกินอย่างเงี้ย เอาไปทำอะไรกิน
แกงนี่เหนือมันอร่อยนะรู้เปล่า
เหรอ
ตัวแตกใหญ่
เอาตัวใหญ่หน่อยนะวันนี้
จอปอตัวพอตัว
นี่ครับผม
จะมาก็กิน
หนักหนักเลยนะ กระดองว่าไหน
หอมใหญ่หอมใหญ่
มันเหมือนกระดองอ่ะมันดึงแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
เผาว่า
มันอย่างกับหมึกกระดองอะไรเนี่ย มาแล้วครับคุณผู้ชมหนักนะครับ
ดูต้องไปช่วยตีนี่ใหญ่เว้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่
บอกแล้ว ครับมาแล้วนะครับ มีอะไรไหมไหน สวิงอ่ะ มาแล้วครับผม คุณผู้ชม นี่นะ ดึงแบบโอ้ย ดึงแบบหนักๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ 2.0 นะครับพันหัวหน่อย โอเคเดี๋ยวใส่ไว้ก่อน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลุยต่อ เดี๋ยวลุยต่อนะครับเดี๋ยวแบตหมด
ไม่รู้เหมือนกัน
อีนั่นเปล่ากระลิงไอ้คีเหม็นเปล่า
ผมเปล่าผมเปล่า
ฮะ กุดดิ้นอย่างงี้เหรอ
นี่ดูว่าเอ้ย
อุ้ยดำๆมาเลยนะไต
ขาวขาวขาวโอ้สองเก๋า
ฮะ โอ้โห
สองเก๋าครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่ครับ เต็มๆนะไตจับไปนะ เก๋าสายบัวเก๋าอะไร
เก๋าสายบัวกับตุ๊กแก
เก๋าตุ๊กแกนะโอ้โห
ปลาเก๋า
ตกปลาชิวๆนะครับคุณผู้ชมตกปลาชิวๆแสมสารนะครับนี่ครับ สุดยอด อันนี้ไปทำอะไรกินไต่อย่างเงี้ย
ต้มยำครับ
ต้มยำทำแกงนะ
ใช่ครับ ประหารอย่างเดียว
<laughs> โอ้โหใหญ่เลยนะ นี่ครับผมคุณผู้ชม ทั้งเก๋าทั้งนี้แถวนี้เก๋าเยอะนะ โอ้โห สองดอกเลยนะหนักๆเลยนะเมื่อกี้นะ นี่ครับ โอเคครับลุยต่อ
เก๋า
หมึกหรือเก๋าครับ หมึกหรือเก๋า หมึก เฮ้ยหมึกสายไต่ เฮ้ยมันเกาะเนี่ยเอ้ยหมึกไม่ใช่หมึกหอมหมึกหอม
หอม
ใหญ่ใหญ่
ได้อยู่
โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห เอาขึ้นได้ไหมนี่
ได้อยู่ค่อยๆดึง
ขาดปะไต่หลุดมั้ยเนี่ย
ค่อยๆดึงแน่นอยู่
โอ้โหใสสวยนะครับคุณผู้ชมครับ ใสสวยเลยนะครับเห็นไหม กินแบบตื้อๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ โอ้โห โอเคนะครับ เฮ้ย นะ ขังไว้ก่อน โอ้โหพ่นหมึกเต็มเลยคุณผู้ชมแต่ขังไว้ก่อนนะ ใส่น้ำไว้ก่อนดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมตกหมึกก่อนนะ คุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นในทะเลไหมครับคุณผู้ชม <laughs> หมึกเพียบเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม โอ้โห เป็นกองเป็นกอง โอ้โห โอ้ยแมงกะพรุนก็มา โน่นโหเห็นไหมเห็นหมึกไหมครับ เห็นหมึกไหม เห็นหมึกไหมเห็นหมึกไหม หมึกเล็กนะครับหมึกเล็กนะครับ ฝูงเลยนะครับ10 กว่าตัวได้อยู่นะ เก่งเลยครับเก่งเลยครับเก่งเลยครับ <laughs> เก่งเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม โอ้ยเก่งด้วยครับเก่งด้วยครับเก่งด้วยครับ เด็กแว้นเด็กแว้นโอ้ย สายช้อนนั่นเลยไหม อะไร ไม่ให้ถ่ายนี่ลูก
อ้าวฉันได้ถ่ายคลิปปิด
และแล้วนะครับคลิปก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากกล้อง GoPro ผมนะครับ โดนน้ำเข้าไปนะครับทำให้กล้องมันช็อตนะครับผมก็เลยต้องหยุดถ่ายเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมี มันจะมีบรรยากาศอีกหลายๆอย่างนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รับชมนะครับผมก็เนี่ยครับมาปิดคลิปกันที่บ้านเลยนะครับขอบคุณมากๆครับใครดูแล้วครับขอให้กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ